ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา มหากรุณาสมาปฏิญาณนิเทศ ข้อ 285 ต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นอยู่ว่า โลกสันนิวาส ถูกทิฏฐิสองอย่างกลุ้มรุม โลกสันนิวาสปฏิบัติผิดด้วยทุจริตสามอย่าง จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ว่า ก็เราแลเป็นผู้ข้ามได้แล้ว แต่สัตว์โลกยังข้ามไม่ได้ เราเป็นผู้พ้นไปแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่พ้นไป เราฝึกแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่ได้ฝึก เราสงบแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่สงบ เราเป็นผู้เบาใจแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่เบาใจ เราเป็นผู้ดับรอบแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่ดับรอบ ก็เราเป็นผู้ข้ามได้แล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกข้ามได้ด้วย เราเป็นผู้พ้นไปแล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกพ้นไปด้วย เราฝึกแล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกฝึกได้ด้วย เราสงบแล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกสงบด้วย เราเป็นผู้เบาใจแล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกเบาใจด้วย เราเป็นผู้ดับรอบแล้ว จะช่วยให้สัตว์โลกดับรอบด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นอยู่ดังนี้ จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ นี้เป็นมหากรุณาสมาปฏิญาณของพระตถาคต
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมยึดมั่นถือมั่นในความเห็นผิดในความเข้าใจผิด ถูกความเห็นผิดนั้นกลุ่มลุมอยู่ ติดข้องอยู่ในความเห็นผิดนั้น และย่อมประพฤติเป็นไปในความเห็นผิดนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นย่อมประพฤติผิดด้วยการประพฤติทุจริต คือความประพฤติที่ไม่สะอาดหมดจดเป็นไปตามอำนาจของอกุศลที่เกิดขึ้นด้วยการยึดติดในความเห็นเหล่านั้น การประพฤติทุจริตทางกายทางวาจา ในส่วนทางกายก็ประกอบไปด้วยการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม ในส่วนวาจาก็พูดโกหก พูดยุยงให้แตกกัน พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ อันมีมูลเหตุมาจากภายใน คือโลภะความติดข้อง ประกอบไปด้วยความเห็นผิด และมีโมหะเจตสิกคืออวิชชาเกิดร่วมด้วย ทำให้เกิดการยึดมั่นถือมั่นที่เรียกว่าอุปาทาน เมื่อขยายออกไปก็ได้แก่กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ศีลพัตตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน กามุปาทานก็คือการยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ ซึ่งเป็นวัตถุกาม คือวัตถุที่น่าใคร่น่าพอใจ ซึ่งติดข้องด้วยกิเลสกาม ได้แก่โลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ทิฏฐุปาทานก็คือการยึดมั่นถือมั่นในความเห็นผิด คือการยึดมั่นถือมั่นตามความเห็นของตน ยึดมั่นถือมั่นในสมมุติสัจจะ คือจริงโดยสมมุติว่าเป็นจริงเป็นจังเช่นนั้น ศีลพัตตุปาทาน การยึดมั่นถือมั่นในข้อวัดปฏิบัติ หรือยึดมั่นถือมั่นในศีลและพรต ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์และข้อวัดปฏิบัติ และพิธีกรรมต่างๆ อัตตวาทุปาทานยึดมั่นถือมั่นในวาทะว่าตน ยึดมั่นถือมั่นในสัตว์ในบุคคลในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนของเรา ยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนของสัตว์ของบุคคล ซึ่งเป็นเหตุทำให้ล่วงทุจริตออกมาทางกายทางวาจา อันเป็นอกุศลกรรม ด้วยอกุศลวิบากนั้นก็นำไปสู่การปฏิสนธิ ทำให้เกิดในทุคติ คือเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต และเกิดเป็นอสุรกาย แม้ในส่วนของการกระทำกุศลที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นไปด้วยการยึดมั่นถือมั่น ด้วยความเป็นกุศลของเรา ด้วยความเป็นเรา เนื่องด้วยตัวตนของเรา กุศลวิบากนั้นก็นำไปสู่ปฏิสนธิในภพต่อๆไป แม้จะทำให้ไปเกิดในสุคติ แต่เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่และก็ต้องตาย ไม่สามารถพ้นไปจากทุกข์ในวัฏฏะได้ ในส่วนที่เป็นกามาวจรกุศล รูปาวจรกุศล และอรูปาวจรกุศล วิบากเหล่านั้นแม้จะทำให้ปฏิสนธิในกามภูมิ ซึ่งเป็นกามสุคติภูมิ หรือเกิดเป็นรูปภพบุคคลในรูปภพ หรือเกิดเป็นอรูปภพในอรูปภพภูมิ ก็ไม่พ้นไปจากทุกข์ในวัฏฏะได้ ย่อมเป็นไปกับความเกิดความแก่และความตายไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากทิฏฐิคือความเห็นผิดนั้นห่อหุ้มอยู่ กุ้มรุมอยู่ จึงนำไปสู่ทางทุคติ ซึ่งเป็นทางที่ผิด เพราะไม่สามารถพ้นไปจากทุกข์ในวัฏฏะได้ พระพุทธเจ้าทรงจำแนกทิฏฐิคือความคิดเห็นของสมณพราหมณ์ทั้งปวง เป็นความคิดเห็น 62 ประเภทด้วยกัน ซึ่งทรงแสดงในพรหมชาลสูตร ในพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายศีลขันธวรรค คือความคิดเห็นปรารภเบื้องต้นของสิ่งต่างๆ เรียกว่า ปุพพันตกัปปิกะ จำนวน 18 ประเภทด้วยกัน และความคิดเห็นปรารภเบื้องปลายของสิ่งต่างๆว่าจะถึงที่สุดอย่างไร เรียกว่าอปรันตกัปปิกะ ซึ่งมีจำนวน 44 ประเภทด้วยกัน ซึ่งรวมลงเป็น 62 ประเภท ความเห็นปรารภเบื้องต้นของสิ่งต่างๆ แบ่งออกเป็น 5 หมวดด้วยกัน หมวดที่ 1 หมวดที่เห็นว่าเที่ยง ได้แก่สัสสตวาทะ 4 ประเภท หมวดที่ 2 เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเที่ยง บางสิ่งบางอย่างไม่เที่ยง จำนวน 4 ประเภท หมวดที่ 3 เห็นว่ามีที่สุดและไม่มีที่สุด จำนวน 4 ประเภท หมวดที่ 4 ประเภทพูดซัดสายไปไม่ตายตัว มีอยู่จำนวน 4 อย่างด้วยกัน หรือ 4 ประเภทด้วยกัน หมวดที่ 5 เห็นว่าสิ่งต่างๆมีขึ้นเองโดยไม่มีเหตุ จำนวน 2 ประเภทด้วยกัน ส่วนความเห็นปรารภเบื้องปลาย 44 ประเภท จัดเป็น 5 หมวด หมวดที่ 1 เห็นว่ามีสัญญาความจำได้หมายรู้ 16 อย่าง 16 ประเภท หมวดที่ 2 เห็นว่าไม่มีสัญญา จำนวน 8 อย่าง หรือจำนวน 8 ประเภท หมวดที่ 3 เห็นว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ จำนวน 8 ประเภทด้วยกัน หมวดที่ 4 เห็นว่าขาดศูนย์ มีอยู่ 7 ประเภทด้วยกัน หมวดที่ 5 เห็นว่า สภาพบางอย่างเป็นนิพพานในปัจจุบัน มีอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน สำหรับรายละเอียดของทิฏฐิ 62 ประการ ประกอบไปด้วย ความคิดเห็นปรารภเบื้องต้นของสิ่งต่างๆว่าเป็นมาอย่างไร หมวดที่เห็นว่าเที่ยงก็คือ เห็นว่าอัตตาตัวตนและโลกนี้เป็นของที่เที่ยง เพราะระลึกชาติหนหลังได้ ด้วยอำนาจของอภิญญาห้า คือระลึกได้ตั้งแต่หนึ่งชาติจนถึงแสนชาติ หรือระลึกอดีตชาติได้ จำนวนหลายกัป ซึ่งจาก1กัปถึง10กัป หรือ10กัปถึง40กัป จึงมีความคิดเห็นว่า อัตตาตัวตนและโลกเป็นของเที่ยง และอีกประเภทหนึ่งก็คือเดาคาดคะเนว่าโลกเที่ยง ส่วนความเห็นอีกประเภทหนึ่งก็คือเห็นว่า บางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง เช่นเห็นว่าพระพรหมเที่ยง แต่สัตว์ทั้งหลายที่พระพรหมสร้างขึ้นมานั้นไม่เที่ยง เทวดาพวกอื่นเที่ยง พวกที่มีโทษเพราะการเล่นสนุกสนานไม่เที่ยง เทวดาพวกอื่นเที่ยง บางทีมีโทษเพราะคิดร้ายผู้อื่นจึงไม่เที่ยง และอีกประเภทหนึ่งก็คือเดาเอาตามความคิดเห็น ด้วยการคาดคะเนของตน คือคิดเห็นว่ากายเป็นของไม่เที่ยง ส่วนจิตเป็นของเที่ยง อีกบางพวกคิดเห็นว่า อัตตาตัวตนหรือโลกมีที่สุดและไม่มีที่สุด อันประกอบไปด้วยมีความเห็นว่าโลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด โลกมีที่สุดเฉพาะเบื้องบนกับเบื้องล่าง ส่วนกว้างและด้านขวางนั้นไม่มีที่สุด อีกพวกหนึ่งก็คือเดาตามความคิดเห็น คาดคะเนเองว่า โลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ ความคิดเห็นอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่ไม่ตายตัว เป็นความเห็นที่ไม่แน่นอน คือเห็นว่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ อย่างอื่นก็ไม่ใช่ ไม่มีอะไรใช่ คือไม่ยอมรับและไม่ยืนยัน เพราะไม่รู้จริง ความคิดเห็นอีกประเภทหนึ่งก็คือสิ่งต่างๆมีขึ้นเองโดยไม่มีเหตุ เพราะเคยเกิดเป็นอสัญญสัตตาพรหมอย่างหนึ่ง หรือเพราะเดาหรือคาดคะเนว่าจะเป็นเช่นนั้นอย่างหนึ่ง คือเดาว่าสิ่งต่างๆนั้นมีขึ้นเองไม่ได้เกิดจากเหตุ สำหรับความคิดเห็นที่ปรารภเบื้องปลาย 44 อย่าง อันประกอบไปด้วย คือเห็นว่าตนมีรูป ตนไม่มีรูป ตนมีทั้งรูป ทั้งไม่มีรูป ตนมีรูปก็ไม่ใช่ ไม่มีรูปก็ไม่ใช่ ตนมีที่สุด ตนไม่มีที่สุด ตนทั้งมีที่สุด ทั้งไม่มีที่สุด ตนมีที่สุดก็ไม่ใช่ ไม่มีที่สุดก็ไม่ใช่ ตนมีสัญญาความจำหมายอันเดียวกัน ตนมีสัญญาต่างกัน ตนมีสัญญาเล็กน้อย ตนมีสัญญาหาประมาณมิได้ ตนมีที่สุดโดยส่วนเดียว ตนมีทุกข์โดยส่วนเดียว ตนมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ตนไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์ ประเภทนี้มีความเห็นว่าตายไปแล้วก็มีสัญญาคือความจำหมายรู้ทั้งสิ้น เรียกว่าผู้มีความคิดเห็นว่ามีสัญญาจำนวน16ประเภท อีกพวกหนึ่งเห็นว่าไม่มีสัญญาคือไม่มีความจำหมาย คือเห็นว่าเมื่อตายไปแล้วก็ไม่มีสัญญาคือไม่มีความจำได้หมายรู้ อีกพวกหนึ่งมีความคิดเห็นว่ามีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ความคิดเห็นประเภทนี้คือเห็นว่าเมื่อตายไปแล้ว มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ ประเภทนี้คือพวกที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพเมื่อตายไปแล้ว คือเห็นว่าเมื่อตายไปแล้วจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ อีกพวกหนึ่งมีความคิดเห็นว่าขาดสูญ คือตนที่เป็นของมนุษย์และของสัตว์ก็ดีที่เป็นของทิพย์ก็ดี ที่เป็นของทิพย์ที่กินอาหารหยาบก็ดี ซึ่งเป็นของทิพย์ที่มีรูปสำเร็จจากใจก็ดี ตนที่เป็นอรูปภพคืออากาสานัญจายตนะพรหม ตนที่เป็นวิญญาณัญจายตนะพรหม ตนที่เป็นอาจินจัญญายตนะพรหม ตนที่มีเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม เมื่อสิ้นชีพไปแล้วก็ขาดสูญไม่ต้องเกิดอีก และพวกที่มีความคิดเห็นว่า สภาพบางอย่างเป็นนิพพานในปัจจุบัน คือเห็นว่าการเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าเป็นนิพพานอย่างยอดเยี่ยมในปัจจุบัน การบรรลุปฐมฌานก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในปัจจุบัน การบรรลุทุติยฌานก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในปัจจุบัน การบรรลุตติยฌานก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานในปัจจุบัน การบรรลุจตุตฌานก็ได้ชื่อว่าเป็นนิพพานอย่างยอดเยี่ยมในปัจจุบัน ทิฏฐิทั้ง 62 ประเภทตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ รวมลงในทิฏฐิสองอย่างคือ สัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง อุเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญ และในทิฏฐิทั้งสองนั้นก็รวมลงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือมิจฉาทิฏฐิ คือเป็นความเห็นผิด อันประกอบไปด้วยโมหะเจตสิก โลภะเจตสิก และทิฏฐิเจตสิก ทำให้เกิดอุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในแนวทางที่ผิด ซึ่งจะนำไปสู่ความเกิดความแก่และความตาย คือนำไปสู่ทุกข์ในวัฏฏะ คือเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดในภพน้อยและภพใหญ่ คือเมื่อยังประกอบไปด้วยอวิชชาตัณหาคือโลภะเจตสิกและทิฏฐิเจตสิก เป็นเหตุทำให้ยึดมั่นถือมั่นคืออุปทานในส่วนของ กามุปาทานทิฏฐุปาทาน ศีลัพพตุปาทานและอัตตวาทุปาทานตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อเห็นเมื่อได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ทำให้เกิดเวทนา เวทนานั้นก็ทำให้เกิดตัณหา ตัณหาก็ทำให้เกิดอุปาทาน อุปาทานก็ทำให้เกิดภพ ภพก็ทำให้เกิดชาติ ชาติก็ทำให้เกิดชราพยาธิมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปาจาร ทำให้เกิดทุกข์กายและทุกข์ใจ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจ เพราะติดข้องอยู่ในข่ายของความเห็นผิด จึงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ผิด เนื่องจากอวิชชาเป็นเหตุอวิชชาเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นต้นตอแห่งตัณหาและอุปาทาน อันนำไปสู่ความเกิดความแก่และความตายตามที่ได้กล่าวมาแล้ว การไม่สามารถที่จะพ้นไปจากความเกิดความแก่และความตายซึ่งเป็นทุกข์ในวัฏฏะ ซึ่งเป็นไปในภพน้อยและภพใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี้ เพราะติดในข่ายคือทิฏฐิตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่วนพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงดับเหตุแห่งทุกข์คือดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นแล้ว กิเลสทั้งปวงอันประกอบไปด้วยตัณหาและอุปาทาน อันเป็นพืชเชื้อที่จะทำให้เกิดแก่และตายในวัฏฏะก็ดับสิ้นโดยไม่เหลือ พระองค์เป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลสเพราะดับอวิชชาทั้งปวงให้หมดสิ้นไปแล้ว ทรงตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง จากนั้นด้วยพระมหากรุณาคุณ จึงยังสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ในวัฏฏะ ด้วยทรงแสดงธรรมที่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ ด้วยการดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ บรรลุซึ่งพระนิพพานอันเป็นแดนที่ไม่เกิดและไม่ตาย เป็นแดนที่ปราศจากทุกข์ทั้งปวง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอนุพุทธะคือผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถา ญาณกถา มหากรุณาญาณนิเทศ 285 ต่อ บัดนี้ พึงทราบนัยยะที่มีมากกว่าหนึ่งนัยยะ ในคำเหล่านั้น คำว่า ทิฏฐิสองอย่าง ได้แก่ สัสสตทิฏฐิ และอุเฉททิฏฐิ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่า ทิฏฐิคตัง เพราะอาจว่าเพียงไปด้วยทิฏฐิ เพราะไม่มีสิ่งที่ควรไป หรือแม้เพราะอาจว่า ความเห็นนี้เป็นไปในทิฏฐิทั้งหลาย เพราะหยั่งลงในภายในทิฏฐิ 62 จริงอยู่ ทิฏฐิ 62 และทิฏฐิ 63 ก็เป็นทิฏฐิสองนั่นเอง คือ สัสสตทิฏฐิ และอุเฉททิฏฐิ เพราะฉะนั้น เมื่อจะทำทิฏฐิทั้งหมดไว้ภายในโดยสรุป ท่านจึงกล่าวว่า ทิฏฐิสอง คำว่า ถูกทิฏฐิสองอย่างกลุ้มรุม ได้แก่ ถึงความกลุ้มรุม ถึงความปรากฏ อธิบายว่า ถึงความยึดอาจาระอันเป็นกุศลโดยไม่ให้เกิดขึ้น สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้มีอาทิว่า ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ผู้ถูกทิฏฐิสองอย่างกลุ้มรุม บางพวกย่อมติดอยู่ บางพวกย่อมแล่นไป แต่ผู้มีจักษุย่อมเห็น คำว่า ด้วยทุจริตสามอย่าง ได้แก่ ด้วยกายทุจริตสาม ด้วยวจีทุจริตสี่ และด้วยมโนทุจริตสาม คำว่า ปฏิบัติผิด ได้แก่ ปฏิบัติผิดทาง อธิบายว่า มิจฉาปฏิบัติ